สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Wuling อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ Wuling Air อี วี ของเรานะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าที่ Wuling อุบลราชธานีเนี่ยรถเรามีพร้อมส่งมอบครบทุกสีมีสีอะไรบ้าง ผมจะพาไปชมนะครับสำหรับ Wuling Air อี วี เนี่ยมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะ ห้า สีเนี่ยอย่างแรกมีสีชมพู Peach Pink นะครับ เป็นสีที่ผู้หญิงชอบนะครับ โทนน่ารักเนี่ยต้องคันนี้เลย สียอดนิยมของเรานะครับ สีขาว Pristine White สีที่รถรุ่นไหนยี่ห้อไหน สีนี้ก็เป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับสีขาวมุกตัวนี้ ถัดมานะครับ สีนี้เป็นสีที่โดดเด่นที่สุดของ Wuling ไอ วี นะครับ สี Lemon Yellow นะครับ สีเหลืองตัวนี้ขับบนท้องถนนเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นรถของคุณแน่นอน และเป็นสีที่เวลาแต่งรถนะ สีนี้จะแต่งขึ้นที่สุดเลย เพราะเป็นสีที่เด่นนะครับ อีกหนึ่งสีนะครับที่ขายดีก็คือสีเขียว Avocado Green นะครับ เป็นสีที่ไม่ค่อยซ้ำกับรถรุ่นไหนนะ แทบจะไม่ค่อยมีด้วยซ้ำนะครับ รถที่เป็นสีโทนนี้นะครับ และสีสุดท้ายของเรานะครับ สีสุดท้ายของเราก็คือนี่เลยนะครับ สีฟ้า Avocado Green นะครับ ซึ่งมีน้อยในตลาดด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียว ที่ Wuling อุบลราชธานีเรามีพร้อมส่งมอบทุกสีนะ บางที่เนี่ยอาจจะต้องจองรถ อาจจะต้องสั่งรถนานนะครับ อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนของเราไม่ต้องมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ และสามารถส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับ ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยไม่เป็นไร เราสามารถไปเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านได้นะครับ เซ็นสัญญาเคสอนุมัติเอารถไปส่งมอบถึงหน้าบ้านให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Wuling ไอ วี เนี่ยคือรถอะไรนะครับ รถรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำหรับรุ่นท็อปนะครับ Long Range เนี่ยสามารถวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ และค่าไฟนะค่าไฟสมมุติชาร์จ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยค่าไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาท คิดดูนะครับ หนึ่งร้อยห้า บาทวิ่งได้ สามร้อย กิโลเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบสาม สตางค์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะ สามสิบสาม สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร คิดดูนะว่าประหยัดแค่ไหน เป็นรถไฟฟ้าที่จะมาช่วยคุณประหยัดค่าน้ำมันมาได้เยอะเลยทีเดียว ประหยัดถึงขั้นว่าเอาค่าน้ำมันนี่แหละมาผ่อนรถรุ่นนี้ได้เลยนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ จัดไฟแนนซ์กับกรุงศรีออโต้ และที่สำคัญจดทะเบียนได้ตามกรมขนส่งทางบกทุกอย่างนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อป Long Range นะครับ และ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่น Standard Range นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ความแตกต่างระหว่างรุ่น Standard รุ่น Long Range ต่างกันยังไงนะครับ รายละเอียดเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง สอบถามเข้ามาได้สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ